สวัสดี FC ลุงหนวดทุกคนครับ EP นี้มาสุ่มทีมลงแรงนะครับ ต้นเกมครับมาที่โรงสีทินลุงเลย อ้าวใครไม่เอานกมาก็ ไม่เอานกมาก็ดาวไปนะครับ นกนี่สำคัญนะครับ ขออีกคิวแล้วกันเรียบร้อยหมดที่ครับ
Double kill.
เล่นทีมเล่นคู่หรือเล่นเดี่ยวเนี่ยนกสำคัญมากเลยครับ พยายามอย่าลืมกันนะครับแล้วมาวงฟ้าด้วยวงฟ้าตอนนี้คือของเยอะแล้วก็เดือดมากครับ ใครมาวงฟ้านี่คือเอาง่ายคือรวยครับ รวยยังไงเดี๋ยวไปดูครับตอนนี้ลุงวิ่งเล่นๆนะครับ ได้มา 1,300 เพชรแล้ว ซื้อของยังเหลืออีกเยอะแยะเลยครับ 1,300 1,600 เดี๋ยวเรามาดูกันครับลุงวิ่งไปวิ่งมาอยู่แค่โซนนี้นะ จะไม่ไปหาเพื่อนนะครับลองดูว่าลุงจะได้สัก 2,000 หรือ 3,000 เพชรหรือเปล่า ซีซั่น33นี่เอาง่ายคือวงฟ้านี่ใครมานี่อย่างฟูครับ ชุบเพื่อนได้แบบยาวๆไปเลย เอาง่ายคือถ้ามีตู้เนี่ยชุบได้ทั้งเกม เมื่อวานนี้ลุงก็ stream นะครับเท่าที่ดูเนี่ยคือหนึ่งภาพเนี่ยภาพของลุงมัน ยังไม่เต็มหน้าจอสองคือเสียงไมค์ลุงไม่รู้ไม่แน่ใจ เสียงไมค์ลุงไม่แน่ใจว่ามันออกไปมันเบาหรือดังอะไรมาเนี่ยเพราะลุงไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์ มองไม่เห็นจริงครับ วิ่งไปวิ่งมาตอนนี้คือลุงได้ เกือบ 3,000 เพชรนะ แค่วงฟ้านะ ชุบเพื่อนได้แบบชิวๆเลยแล้วกันเกมนี้ ก็เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันต่อใน ไลฟ์สดหรือ stream ทางช่อง YouTube ลุงนะครับประมาณสัก6 โมงถึง2 ทุ่มประมาณนั้น แต่ก่อนทานข้าวครับลุงจะได้ประมาณสักเกมหรือ2เกม แล้วก็ทานข้าวแล้วก็มาลุยแรงต่อ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหรืออะไรต่างๆก็ซีซั่นนี้ อาจจะมีโอกาสขึ้นแกรนนะครับ ผู้แคร์ลุงขึ้นแกรนเรียบร้อยแล้วแต้ม 6,000 นิดๆนะครับ
Okay.
แต่ลุงก็เสียเพชรเติมให้เขาเหมือนกิจกรรมทั่วไปตอนที่ลุงเคยมีแคนสมัยก่อนครับ แต่ตอนนี้ขอเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน มาในโหมดคู่ลุงไม่กลัวอยู่แล้วครับ แล้วถอยอย่างเร็วเลยโอเคเห็นแล้ว ถอยอย่างเร็วความหวังหมู่บ้านนี่เองครับ
Triple kill.
ถอยดีครับแต่ว่ายังไปไม่สุดแค่นั้นเอง ถอยวิ่งตรงอยู่ในระยะอย่างเงี้ยไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ ยังไม่ได้ดูลูกแคนต่อเลยครับว่ามีคนขึ้นแรงแกนอีกหรือเปล่า เท่าที่ดูก็คือวันอาทิตย์ลุงจัดกิจกรรมไปแจกเพชรให้กับลูกแคนครับ ก็มาดิครับโอ้โหเพื่อนอย่างเร็ว เกินไปหัวหน้า ต่อหน้าต่อตาลุงเลย เอาไปครับเอาไปอยากได้แล้วไปเลยครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาลุงจัดกิจกรรมแคนนะครับก็คือใครได้คิวเยอะก็คือได้ในส่วนของตัวเพชรไปทั้งหมดประมาณ8รางวัล แล้วก็มีน้องคนหนึ่งที่ขึ้นแกรนคนแรกลุงก็เติมเพชรให้อีก500เพชร รวมประมาณสักไม่กี่พันเพชรนะครับ เติมไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็เป็น กิจกรรมให้เล่นกันสนุกสนุกนะครับภายในแคน ตอนนี้ก็กลับมาจริงจังอาการเก็บแต้มต่อครับซีซั่นที่แล้ววืดไม่ได้ขึ้นแกนนะครับ เพราะเราเล่นสูตรผิดไปนิดนึง ซีซั่นนี้เดี๋ยวใช้วิธีใหม่สูตรใหม่ ถ้าลุงขึ้นแกนเดี๋ยวเรามาดูครับว่า ลุงขึ้นเพราะเหตุผลอะไรแล้วเดี๋ยวลุงมาสอนเทคนิคการเดินแกนครับ สำหรับคนที่เล่นไม่เก่งนะครับอย่างลุงเนี่ยเล่นไม่เก่งก็คืออยู่ประมาณกลางๆ เผื่อใครอยากเอาเทคนิคไปปรับแต่งในการเดินเกมหรืออะไรต่างพวกนี้นะครับ ลุงไม่ได้แคมป์นะครับเปิดตาล่าสายล่าอย่างเดียวครับ ไอหมอนี่เหมือน จะล่อลุงมาอ้าว2ตัวควบครับ ไม่รู้ตีเดียวหรือเปล่านะครับตอนนี้ ตีไหนก็ช่างครับดาวไปหนึ่ง ก็มาดิครับเอ้า มีชุบตัวเองนี่ครับ ก็มาดิหมดตีไปครับ
Dominating.
ก็มาดีก็มาดี หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเอามีตัวหนึ่งครับมีตัวหนึ่ง เม็ดเดียวพอ เม็ดเดียวพอ
Unstoppable.
พอไหมอ่ะเม็ดเดียวพอไหม <laughs> โอ้โห งัดไม่ขึ้นนะครับโดนไป6-7 ดอกยังไม่ดาวเลยสภาพจริง ปกติปืนนี้นี่งัดติดหัวเม็ดเดียวแตกนะครับ ได้มาเพิ่มอีก3คิวชิวๆไป แล้วลุงไม่ได้เดินเกมกับเพื่อนนะครับลุงล่าลุงบู๊อย่างเดียวเลย ไปหาซุยกันต่อ ตาร่าเรายังมีอยู่ครับ ตัวต่อไปใครคือผู้โชคร้ายนะครับ จะเป็นผู้โชคร้ายหรือผู้โชคดีไม่แน่ใจแต่ตอนนี้ ลุงมาแล้ว เมื่อวันอาทิตย์ลุงก็ได้มีโอกาสเข้าไปแข่งกับลูกแคนด้วยไปตัดแต้มครับ ตัดแต้มตัดคิว มีประเด็นดราม่าลุงคิดว่า มี2ตัวแน่เลย ขออนุญาตครับตั้งระเบิดไว้ก่อน จะเอวเอง เอาละครับลุงเกือบขวิดแล้วไอ้หมอนี่เอาเลย อ้าวดาวไปหนึ่ง เสร็จครับเมื่อกี้เหยียบระเบิดลุงแน่เลย ต้องซุยมันครับโอ้โหมีอีกครับมีที่หลังอีกแจมอีกนะครับ เอา2ตัวชุบเรียบร้อยโถ มาดิมาดิเข้ามาโอ้โหพลาดครับ เดี๋ยวแอบนิดนึง เอารอดเฉย ไปแล้วจ้า นายให้โอกาสลงเองนะครับไม่ยอมซ้ำนะครับ ไม่ยอมซ้ำก็ดาวไป ยาไม่กินใช่ไหม เนี่ยครับหวานเจี๊ยบ ดาวแล้วไม่ซ้ำแล้วไม่ยอมทานยากันด้วยนะครับอีกตัวหนึ่ง ก็เรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยว ตัวที่ลุงเปิดตาล่าเดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนครับน่าจะขับรถหนีแล้วแหละ สุดจัด นึกว่าจะไม่รอดแล้วครับ แล้วไม่ได้อยู่กับเพื่อนด้วยเลยประเด็น ตัวตาร่ายังขับอยู่นอกหมอกนะครับไม่ยอมเข้าวง สงสัยจะไปชุบเพื่อนแน่เลย ซีซั่น33ใครขึ้นแกนแล้วลองคอมเมนต์บอกลุงหน่อยครับ เผื่อจะได้แลกเปลี่ยน แนวทางหรือการเดินเกมกันได้ ไปไหนไปไหน อ๋อ เนียนในหมอนี่เนียนครับแกล้งอยู่หลังหินนะครับ ลุงก็คิดว่าอยู่ในบ้าน4ตัวสุดท้าย4ตัวสุดท้ายไหวชิว อยู่นี่เองครับอ๋อตี้เดียวกัน ตี้เดียวกัน ขออีกแค่เม็ดเดียวครับ เอาระเบิดไปกินก่อน เม็ดเดียวพอ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน โอเคตัวหนึ่งเข้าไปชุบนะครับเนี่ยครับประเด็นที่ลุงเคยบอกว่าถ้าดาวแล้วไม่ชุบดาวแล้วไม่ซ้ำเนี่ยก็จะเป็นอย่างกรณีนี้ครับก็คือเพื่อนเขาเข้าไปชุบก็ได้ แต่ก็ถือว่าใจรักกันดีนะครับ ใจรักกันดีขนาดดาวนอกหมอกนะครับ ดาวนอกหมอกยังเข้าชุบเลย ลุงให้โอกาสครับ ถ้ายาเยอะก็ลองดูครับ เกมนี้ลุงบวกเต็มนะ ขึ้นอยู่กับว่า ลุงจะได้คิวเพิ่มหรือเปล่าแค่นั้นเอง ก็เล่นแบบชิวๆขำๆไปเลยครับตอนนี้ เอาไงดีอ่ะ จะดักวงหรือจะเข้าไปหาดี เพื่อนเราอยู่ในวงอยู่แล้วครับ เราก็ชิว มันขัดใจลุงครับลุงเอาเลยแล้วกันครับ ปล่อยให้เพื่อนอยู่ในวงอยู่แล้วครับยังไงเราก็บูย่าแล้ว ไม่มี ประเด็นแล้วครับ มันขับรถหนีครับ ดีทันไหมลุงเรียบร้อยโถไม่น่านะครับแต่ก็บูย่าไปครับเกมนี้ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอกำลังใจให้ลุงหนวดกับ FC ทุกคนด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ EP หน้ากับการดันแกนซีซั่น33ครับ แล้วเจอกันใหม่อีกทีครับสวัสดีครับ